อ่ะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีกันก่อนนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยสำหรับ Need for Speed No Limit นะครับ เพราะว่าหลังจากเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ อัพเวอร์ชันล่าสุดนี้มาก็ แฮกยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ บางอย่างที่เคยแฮกได้ก็ก็แฮกไม่ได้ นะครับ แต่มันก็มีวิธีอยู่นะครับ แต่ทองตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ ตอนนี้วันนี้ผม จะทำวิธีการแฮ็กเงินให้ดูก่อนดีกว่าแล้วกัน นะครับ แฮ็กเงินเอ่อยี่สิบล้าน นะครับ ณ ตอนนี้ผม ก็ติดตามมาเท่าที่ติดตามมาก็ มีอันนี้แหละ น่าเล่นที่สุดละ เออน่า น่าแฮกที่สุดแล้วล่ะ ก็มีแค่เงินนี่แหละ อย่างอื่นก็ธรรมดาปกตินะครับ แต่เดี๋ยวผมขอจัดการกับ เอ่อ Fast Lane ก่อน ดูความขี้เกียจของผมอะ่ะ ก็คือมันมันขี้เกียจเล่นจริงๆนะ ผมก็ skip เอาด้วยทองแล้วกัน <laughs> ที่เห็นอยู่ข้างบนก็ว่า มันเป็น ที่ผมแฮกมาจากเวอร์ชันก่อนนะครับ มันติดมา ก็เลยโชคดีไปที่ทันได้แฮกก่อนนะครับ อีกยี่สิบเอ็ดชั่วโมงก็ค่อยกลับเข้ามาเอารถแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่าวิธีการแฮ็ก เป็นยังไงนะครับ ไม่ยากครับ แฮ็กตรงเอ่อนี่แหละครับ ซีซั่นในโหมดนี้ แฮ็กแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีเนี่ย ถ้าเราเล่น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 ไปมันมันก็มันก็จะมีแบบเงินรางวัลแบบนี้ให้ใช่ไหม นะครับ เล่นครบห้าครั้งนะครับ จะได้เงินรางวัลหนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับ ก็ ไม่ยากครับ ต้องรูทเครื่องนะครับ ต้องรูทเครื่องแล้วก็มีเกมการ์เดียนด้วยนะครับ โอเค หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ กดค้นหาค่าเลย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ดีเวิร์ดครับ ค้นหา แล้วก็ แก้ไขเลย แก้ไขเลือกเลย เป็น ยี่สิบ ล้านแล้วกันครับ เอาทีละ ยี่สิบ ล้านดีกว่านะ <coughs> โอเคครับ ยี่สิบ ล้านนะครับ พับเก็บแล้วก็ ขึ้นมานะครับ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็คุณก็เล่นไปให้ครบอะครับ ให้ครบ ห้า ครั้งก็ เดี๋ยวก็ได้ ยี่สิบ ล้านนะครับ โทษทีฮะ ช่วงนี้เป็นเป็นหวัด อาการไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเคครับ เอ่อยี่สิบล้านนะฮะ แค่นี้คุณเล่นให้ครบ ง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเจ๋งๆ ดีๆ ใหม่ๆ เดี๋ยว ผมมา แนะนำบอกต่อกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวขอพักผ่อนก่อน ครับ สวัสดีครับ